อยู่ซ้ายเนี่ย บ้านนี้เอ้ย
Target
โอ้ราคา
มีคนโดดมีคนโดด
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่
ไม่รู้
Target spotted.
เอาคนเดียวกัน อ้อมหลัง
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
คนนั้นคนนั้นได้
เอามีคนเดียว
We killed the last member.
แต่หมดทุกตัวคนเมื่อกี้
Good work, team. A new level means it's upgrade time for the
แต่ครบ
หน้าผมซิปไปเมื่อกี้
Making contact with enemy.
เฮ้ยในบ้าน
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง ในบ้านก็มี
Contact with target.
ชั้นล่างก็มี แม่มันไปยิงอีกที่หนึ่งหรือเปล่า
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ไปซ้ำซ้ำที่หมอซ้ำละซ้ำละดันบ้าน
บ้านเต็มตัวผมบอก
ดันบ้านดันบ้านดันบ้าน
คนผมล่วงมาข้างล่างคนโดนเวทแบบนี้ทุกคนเลย
มองก็แตก เข้ามาละ เอาตาทอง
ไอ้เหี้ยนี่ กวนตีนผมว่ะ
I killed an enemy.
ไปไหนวะ
มันตัวเดียวนะ ไปนู่นเราไปถึงนู่นแล้วคุณอีแบกไหม
นี่ไงยืนจำ เท้า
There's a jump tower here.
ขอโทษทีครับ
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยเดี๋ยวสแกนฮะ
มันบินว่ะคน
มาอีแบกละ
ผมไม่ไล่แล้วกันครับมันบินอย่างเงี้ยแล้ว ไม่ไล่หรอก
Let's check out that way, friends.
เฮ้ย
มันไปสกายฮุกเว้ยคุณ เชื่อผม
Replicator there.
โอเคไปสกายฮกจริงด้วย
Perfect for cuts, broken bones, and other things I read about once.
ผมตามนะ คุณ
สกายฮุกมีตี้อยู่แล้วนะตี้หนึ่งกำลังซัด กันนัวเลย
Let's go over there.
กำลังไล่ฆ่าตัวสุดท้ายอยู่แต่ผมแวะเอา airdrop แล้วเดี๋ยวซิปตามไป
Let's check the care package over there.
เป็นยาติดทอง
นะครับนะครับ
Care package over here. Look out, worlds!
ออกซ้าย
I'm level setting up a zipline. Picked it up.
กำลังไปนะรอแป๊บ
ชุบอยู่คุณ
โอเค
ตุ่ม101
ผมเข้าเมืองเลยนะไอตึกชุบเลยนะ
เฮ้ยเข้าเลยมันอยู่บันไดคุณมันอยู่บันได
ไหนวะ เดี๋ยวรอตัวชุบแล้วกัน
นี่
รอตัวลงมา เข้ามา ล็อก
Shooting at
จะลง
cracked an enemy shield.
ใช่ใช่ เข้าบ้านหนึ่งตัว
ผ่านเฮ้ยข้างล่างมี ผมถ่าย
เอารวมตัวล่างก่อนนะคุณ
Giving my shields a recharge.
ข้างล่างจิปปี้ตัวเดียวผมซิปขึ้นได้คุณแมนเดี๋ยวผมซิปตามไป
บ้านบ้าน
จิปปี้ติใส่ใคร
อาจจะมีแล้วนอน
นี่หลอนคุณแมนวะ จะน็อก
สวยเดี๋ยวผมลงไปหาลงไปหาคุณอยู่ไหน ผมลงไปหาผมลงมาลงมาคุณ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ลงมาอีกลงมาอีก
Enemy down.
Took out an enemy.
เข้าเลือดอุ้ยเหลือหนึ่ง
Broke that enemy shield. Frag out. Frag out.
ไอ้เหี้ยไม่โดน ระเบิดโง่
Tower deploying. A grapple to nowhere.
เหลือหนึ่งคนหนึ่งครับ pathfinder
And everywhere.
ได้ไหมคุณนะ
ไม่เจอไม่เจอ
แถวนี้แหละ
Attention. Loot bins have been restocked.
Great. Already inside the ring.
มันจะไวขนาดนี้เหรอ ผมว่าวิ่งเข้าบ้านไม่ใช่มาทางนี้หรอก มันออกวงอ่ะมันจะออกวงทำไมวะ แล้วใครบินมา
สองตัว
Hostile over there.
เดี๋ยวผมสแกนเราเอาสองคนกัน
They're dropping a replicator.
มีตี้กำลังมาใกล้ๆว่ะ ตรงนั้นนะตรงลาวา นี่ไงคุณไปข้ามมา
Let's check out that way, friends.
ในบ้านอยู่เลย
Using grapple.
เอาเลยนะดันแบบสุดเหวี่ยงผมดันสุดเหวี่ยง
เนี่ย
ตัวท้ายตัวท้าย
เจ้าอยู่นู่นนะคุณ
Reloading. I killed an enemy. Setting up a zipline.
เดี๋ยวข้ามมันจะไปไหน
เฮ้ยมัน ไม่ใช่ทางนั้นไม่ใช่เหรอ
I am taking fire from target over there.
นี่
มาทางซ้ายคุณมาทางซ้าย
อ้าวแล้วนี่ใครอ่ะ คุณตี้อ่ะไปเอาโพเลยไปเอาโพเลย
ตีใหม่คุณนี่ ตีนี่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  นี่
Zipline here.
ปล่อยเลยก็ได้คุณไปบน ยอดหินเลย
We should go that way.
ยอดเขายอดขุนเขา
Let's go this way.
แต่ผม drop เก็บของนะคุณ
โอเคได้เลย
คุณขึ้นเทคโพเลย หากระสุน shotgun ป่ะ
คุณผมไปหากระสุนก่อนนะขอไปคราฟกระสุนก่อน
เอาเนี่ยครับฝั่งนี้ดิเนี่ยฝั่งเพื่อนอ่ะคุณนั้น มีซิปให้อยู่เนี่ย
Replicator there for all your
เอา ชิบหายแล้วไม่เป็นไร
ตรงนั้นระวังตายน่ะ
human needs.
มีคนมาผมยิงให้อยู่ มันหนีแล้วมันหนีแล้วโอเคครับรีบกลับมาคุณนะ มันอยู่ตรงนี้คน หนึ่งตรงนี้คนหนึ่ง
Hostile over there.
ขอม่วงสามคนเลย
Reloading.
ยิงไม่โดนว่ะ
ผมนี่โคตรห้าวนะคุณห้าวป่ะ ห้าวป่ะ
Hostile spotted.
เฮ้ยมีคนมาอันนี้ไอ้นี่หนูนี่หนูน้อยหนูน้อยจะมาครับ
Enemy spotted.
เนี่ยป่ะ
อะไรละ
Throwing Arc Star.
ยิงอยู่ไหมครับเพื่อน เดี๋ยวผมไปเอามันเอง ขอเวลาแป๊บนึง
Here I go.
Beginning ring countdown.
ตัวนี้คนตัวนี้
I am taking fire, friends.
อ่ะครับกระสุนต่อ
Whole squad down. Now we can loot them.
เรายังโพใช่ไหมคุณ
ตีท้ายสองตีท้ายเป็นท้ายยัดกันละยัดกันละคนยัดกันละ
I'm crafting.
มาขึ้นเลยหน้าผมเลยฝั่งนี้ระวัง
Target over there.
ใกล้มากเสียงโคตรใกล้ด้านล่างด้านล่างด้านล่าง
มองให้อยู่มองให้อยู่มองให้มองให้เจอแล้วเจอแล้ว
Firing. Reload.
เนี่ยคุณยันคุณอายัดคุณอายัดหน่อยคุณอาเนี้ย
ยัดเลยตรงนี้มีสองตรงนี้มีสองไปไม่ได้ไปไม่ได้
Throwing thermite grenade.
มีสองตัวนี้นะคุณ
เอาแชมป์อ่ะ
อยู่ตรงนี้หนึ่งตัว
ยัดผมคุณอายัดผม
100 ผมกลับ
คุณอาต้องมา
ไอ้เหี้ยผมต้องลงว่ะคุณไม่งั้นผมตาย
คนนั้นต้องมาหาผม
ผมกำลังไปไหม
Hey now, another squad coming in. Opening fire.
แม่งซิปขึ้นไม่ได้ว่ะคุณ drop ลงมาก็ได้คุณ drop ลงมา เล่นข้างล่างก็ได้เพราะว่ามัน drop ลงมามันก็ต้องขาตาย drop ลงมาได้ปะ
ได้ได้ได้เล่นบ้านได้ คุณนัทรอเอ้ยคุณแม่
คุณแมน drop คุณแมนอยู่คนเดียวนะ
กลับมา
มีคนซิปขึ้นไปโอเคต่อมาต่อมา เฮ้ยมีคน drop มาเอาคุณแมนดีกว่าเฮ้ย drop ตามมา
เราต้องรีบดึงรีบดึงรีบดึง
หมอเจ็บหมอเจ็บหมอเจ็บผมปั๊มผมปั๊ม
เราล็อกประตูนะครับเราล็อกประตู
มีฮิวปะ
ล้มหนึ่ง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 ตรงนี้ล้มหนึ่ง
เจ็บแม็กกี้จะตายแม็กกี้จะตาย
มีอันตีนะครับคน ตัวนี้ตัวนี้ตัว โลเดินให้
เฮ้ยแม็กกี้จะตายยิงไม่โดน อ๋อได้วงไม่เป็นไรได้ที่สอง
ผมเข้าเนื้อครึ่งหนึ่งอะมันก็เลย drop เลย drop ทั้งตี้
มันพลาดไปหน่อยอะไรเงี้ย
มีกล้องไหมมีกล้องไหม
ไม่มี เฮ้ยเดี๋ยวข้างหลังก็ยัง
ข้างบนหลังคา
โอเคเอาข้างหน้าก่อน
ไกลไกล
หน้าออกแล้ว เข้าเลือดจะเข้าเลือดอีกคน
Enemy shield. Thermite grenade out. Reloading.
เขาไม่
There's another squad.
ด้านหลังด้านหลัง
เฮ้ยตัวเดิมเลยเฮียตัวเนี้ยที่ยิงจับไม่ใส่ผมยิงไม่ได้เฮีย
เจ็บอีกหนึ่ง ผมฆ่าหมอเลย
ก็แตกลงหนึ่ง
ลงไป เรารับหลังนะ
มามามา
จะล่วงจะล่วง
วิ่งเลยวิ่งมาเลยวิ่งมา
รับหลัง
เอาแล้วหมอกแล้วซ้ำได้ยัง
ที่หมอที่ผมทำไป
มามา
ก็จะแตกเป็นเพจอันนี้ตัวนึง อีกที่กล่องม่วงอันนี้ที่หนึ่ง เราที่
Recharging shield.
ตรงไหนติ๊กให้หน่อยได้ไหม
หลังจะเข้าได้ที่ชุบเราอ่ะพี่เอาขวามาได้ไหมขวาได้เอาขวามาได้ไหม
เดี๋ยวขึ้น
ตัวหลังมาว่ะไปขยับมา ผมว่าขวาเราได้
Delivering replicator.
Setting up a zipline.
เยอะโดน
There's another squad.
มันขึ้นไปถึงป่ะ
ตายจะตายจะตาย one shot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  เลย one shot เลย
โอเคมา
ปั๊มฮิว
จะตาย หมอเจ็บ น็อกหมดน็อกหมดที่หนึ่ง
<laughs>
ปั๊มได้ปั๊มได้
You got
หลังมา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 
enemy over there.
หลังมาเพื่อน ตัวเดียวตัวนี้ มันกลับมันกลับ เอาข้างหลังก่อนไหม
Hostile right here.
เอาครับ
ผมฮิวผมฮิวผมฮิว
ผมฮิวเหมือนกันผมฮิวเหมือนกัน
I am repairing myself.
แก๊สหลาเลยก็ได้
ตัวนี้ระวังตรงนี้เข้านะ
เอาข้างหลังก่อนไหม
ผมต้องไปเปลี่ยนปืนก่อน
ถ้าจะชนะเอา
ไม่ก็วิ่งเข้านี่ เลยไปแล้วไปเข้าวงเลยข้างเยอะว่ะ
Over there.
เฮ้ย
เราจะโดนตรงนี้
Hostile close.
เพื่อนรับหน่อย
ลองไปลองไป
Shots fired, and they're hitting me.
วิ่งมานี่เลย เพื่อน
We should go this way.
ได้ปะ
น่าจะได้
ข้างบนจะน็อกเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง เหลือหนึ่ง
Enemy spotted.
ข้างบนอ่ะ
ที่ผม
วิ่งมาวิ่งมาเฮ้ยผมเจอ
สวนไม่ได้ว่ะ
Enemy shield.
จะตายจะตาย
The enemies are shooting.
ตายตายตายไปขยับเลยเพื่อน เดี๋ยวเราออกฝั่งนี้เลย
We should go that way.
รอดใช่ไหมทุกคน
ผมอาจจะ
ยังไม่อยู่ยังไม่อยู่วิ่งมาต่อฟ้าต่อแปดวิ่งมาวิ่งมา
Direct hit. Reloading.
คุณวิ่งได้ปะคุณคิวกูทีมันจะดันคุณแล้ว วงบีบแล้วนะ
Wake up, ring's moving. That thing hurts.
มามันรีแบกแล้วไปเรา หน้าคุณ จิบบี้จะน็อก ผมดันนะผมดันจิบบี้
หน่อย หน่อย
เจ็บไปหนึ่ง
ซ้ายก็มีนะซ้ายก็มีนะ
เจ็บ จิบบี้เหลือหนึ่งจิบบี้น็อก
Taking fire.
หมอเขาเจ็บ
หมอจะลงหมอวันช็อต
ตัวท้ายตัวท้าย
Target's right in front of me.
ไปวิ่งต่อวิ่งต่อทำแล้ววิ่งต่อมีโดนมาสไลด์ลงมาครับเดี๋ยวผมคิวให้
Reloading.
เหมือนจะไม่มีคนละ
มันล้มไปหนึ่งตัว
แต่ตีหลัง
มันจะเก็บเพื่อนด้วย
ตีหลังมีคนจะเข้านะ
มันเหลือคนเดียวป่ะ มันน็อกไปสองอ่ะน่าจะเป็นคริปโตเพื่อน
กูขอเซลหน่อยขอเซลหน่อย ขอเซลหน่อยคนนั้น
ไม่เห็นป่ะ
คนนั้นขอเซลหน่อย
โอเคดอกสอง
Let's move this way.
ผมเหลือห้า แปลโพนะไปวิ่งวิ่งวิ่งต่อเพื่อน9คอร์สผมว่าอย่าเพิ่งบวกเดี๋ยว
ตัวอยู่นี่ตัวเดียว
เฮ้ยมีคนดักข้าง หน้า
Enemy spotted.
อีแบกรอบวง
ไม่เหลือหนึ่ง บิน150
แล้วผมอีแบกข้างหลัง ปั๊มทบินก่อน ไปบนน้ำแข็ง
Recharging shields.
เฮ้ยโดน ไปคุณ
ตัวเดียวมั้ง
The enemies are shooting at me.
โอ้โหเฮียรอดปะวะ
รอดรอดรอด
ได้อยู่
Over there.
เราเล่นมันได้นะถ้าจะเอาคืน เออต้องอย่างนี้
Giving my shield to recharge.
เคเบอร์คนเพิ่งเก็บไปนี่
Repairing. Giving my.
จ้ะ
Let's go over there.
เนี่ย
Care package over there.
มันไม่ใช่มันอยู่แถวนี้หรอวะ
จิบขึ้นเลยคุณไม่ต้องวิ่งขึ้นจิบขึ้นเลยจิบขึ้นเลย เอาไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เก็บเฮ้ยยังไงยิงไงข้างหลังเราฝั่งนี้ไปเล่นน่ะที่หลังนั้นเล่นอยู่น็อกหนึ่งแล้วโดน mastiff น็อกสองเฮ้ย
ตามผมตาม
มันตึงยังไง
Repairing.
อ้าว น้ำหนึ่ง ตรงนี้เลยตรงนี้เลยใกล้ๆเลย
Close.
คิดให้
Setting up a zip line.
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
Shield.
ผ่าน
มาถึงหนึ่งตัวเหรอ
น็อกผ่านน็อกผ่านน็อก
Using grapple.
ไหนวะเฮ้ยที่ใหม่มา โอ้โหเหี้ยมูฟไม่ทัน
I have been down.
ลากลงมาข้างล่างเลยโอเค ที่ใหม่มาอีก
Reloading.
โอ้ไม่รอดวะ
โอ้
นี่คิดว่าไม่มีแล้วตรงนี้
แม่งมันโดดช้ามากเลยอ่ะไอ้กระโดดผมอ่ะ
แมนรอดใช่ไหม
เออว่ะ
Package over there.
เก็บไปแล้วเฮ้ยไม่ได้แล้วมั้ง ผมว่ากลับปะ
Enemy spotted. The enemies are shooting at me.
เอาม่วง เสียเปรียบสุด
Giving my shields a recharge.
เดี๋ยวผมเล่นคนเดียวคนเดียว
ฝั่งนี้นะคุณแมนเนี่ย
Hostile spotted.
บนเนินเนี่ย
เอ้ยคุณก็ยิงพุ่งอุ้ย
เฮ้ยโอเคหมดหมดจริง
Hostile over there.
ผมซิปขึ้นได้นะ
เขาจะแตก
ยัดไอตัวบนของมันนะเอาปะซิปขึ้นได้อะ
ก็แตกตัวหนึ่ง
ให้มาจับมันหนึ่ง เพื่อนปะคุณคิวดีไปกับผม
Setting up a zip line.
เอาไป
นี่ตรงนี้ตัวนึง
ผมไม่มีปืนสองนะบอกก่อนเฮ้ย
The enemies are shooting at me.
จะเออก็แตกจะตายจะตาย
น็อกเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง น็อกแล้วน็อกผมปั๊มเพื่อนเดี๋ยวตัวนึง
Enemy.
คุณแมนน็อกไปหนึ่ง เนี่ยในโดมอ่ะในโดมอ่ะ
Making contact with enemy.
คุณซ้ำได้ปะ ซ้ำเอาของกัน ไปแป๊บนึงนะผมปั๊ม
I am repairing myself.
ดู
ผมยิงหลังได้นะ
เฮ้ย
กี่ตัวข้างบนคุณ
ไอ้เหี้ยมีสามตัวมั้งเนี่ยสามสองตัวหรือสามวะ
เดี๋ยว
Just us left.
ผมเห็นสองนะผมเห็นสองสามครบอ๋อสองสองที่มาชนกันแล้ว
ยิงอยู่ยิงอยู่
เอาได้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 
แม่ผมตายว่ะ
เฮ้ยอย่าตายอย่าตาย
ที่สุดท้ายคุณแมนที่สุดท้าย
ตีข้างบน แซนดอนหน้าครบสามแล้วป่ะน่ะ ไม่รู้ว่าสามหรือสองนะ แต่วงจะบีบแล้วเพื่อน
สาม
Reloading.
คุณแมนปะ ไปเอาโพเดี๋ยวแล้วยิงมัน
เนี่ยตอนแรกผมก็นึกว่าผมยิงเพลินๆแม่งเพื่อนแม่งมาเฉยเลย sorry เลย
รับมันโดนลงไป แล้ว
We should go this way.
บ้านนี้ใช่ บ้านที่ผมเป็น โอ้อะไรวะเนี่ย ทำไมไม่กอดล่ะ
I am taking fire, friend.
ฮ้ยตรงนี้น่าจะเก็บหมด นี่ก็จะเก็บหมด
It's Deuce o'clock. Bam! There goes a bulldozer. Something like that.
ดับมาดับ ถ้าเรายืนได้เป็นหลังคา ปีนไม่ได้เหรอไอ้เหี้ย
Sending out another me.
โอ้มันโลภคุณแมนนะ
เฮ้ย โอ้โห หัวก็แรงซะด้วยไงคือมันยิงแต่โดนตัวหัวแหละเพราะว่าผมเสียจิตแล้ว
Decoy.
เออ ผมไม่ได้ยินนิ่งกันเลยเฮจิตไอ้เหี้ย
Recharging shields. 30 the ring close. This place needs a little more me. You got bamboozled. Bamboozled. Shots fired, and they're hitting me. This place needs a little.